เสร็จสมบูรณ์ ติดตั้ง Profender Air ให้กับ Wave 125 LED 2023 สวัสดีครับ ผมกอมแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์เปิดเบาะเลยพี่ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนโช้ค Profender ให้กับ Wave 125 LED 2023 นะครับ เพื่อความรวดเร็ว เดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถช่วยแกะนะครับ เราจะแกะเบาะ U-box ออกมาก่อนเลย ใช้ตัว T เบอร์8 4 ตัว นี่นะครับ อ่ะขันครบแล้วก็ยกเบาะออกเลยนะครับ อย่าลืมถอดสายนี้ออกก่อนนะ สายไฟออกจากรางนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆยก
ขึ้นมา
เมื่อยก U-box ออกแล้วนะครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย ต่อไปเราก็จะเริ่มถอดประแจนี้ก่อน ถอดเบอร์ 14 ออก 2 ตัวเลยนะครับ ถอดเลยพี่ ต่อไปเราจะถอดโช้คด้านล่างก่อนแล้วกัน สรุปต้องถอดท่อออกนะครับ ดึงไม่ตกจริง เดี๋ยวระหว่างนี้ผมถอดด้านบนออกก่อน ถอดด้านบนออกหมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ขยับโช้คออกมา เนี่ยแบบนี้เลย ง่ายๆ ลงมา ฝั่งโน้นก็เหมือนกันนะครับผม ดึงโช้คออกมาเลยลำดับต่อไปนะครับสำหรับภายในชุดของกล่อง Profender Air นะครับผมก็จะมีชุดไอเขาเรียกว่าอะไร marker นะครับ ให้สำหรับเราตัดกระดาษ เราจะได้ตัดถูกนะครับ ก็คือเราเอามาเทียบ เพราะว่า อะไรน่ะเหรอ เพราะว่ามันไม่ตรงนะครับ มันต้องเจียออกนิดนึงเจียชิ้นดำตรงนี้ประมาณถึงน็อตยึดออกไปตัดแบบนะครับ
นี้ขั้นตอนการ
ปานีตนิดนึงนะครับผม เจียให้พี่เพื่อจะเอาไปทาบในชิ้นงานดำแล้วก็จะตัดชิ้นดำตามส่วนที่จะงอยออกไปนะครับ ในร้านเขาจะมีบอกไปแล้วใน front เราจะเหลือเว้นส่วน front ไว้เพื่อทาบแล้วตัดนั่นเองโอเค ภายในชุดนะครับผมของตัว Profender นี้เขาก็จะรัด cable tie มา ด้านล่างนี่ใช้บูทเดิมเลยไม่ต้องไปแกะอะไรนะครับ แต่ด้านบนนี้น่าจะต้องแกะบูทสีฟ้านี้ออกนะครับ ไม่เป็นยูรีเทนมั้งแข็งอยู่มาเจียชุดสีด้วยสว่านโอซุกะเอาไปในรอบต่ำไปก่อนนะครับเริ่มตามที่เราได้ mark ไว้นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะให้พี่เขาตัดมือนิ่งๆ ตรงนี้รอยตัดของเรานะครับ ยังไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวเจ้าของรถจะไปซื้อใบคาไบมาแต่งเอง เดี๋ยวพี่ถอดโช้คออกเลย ถอดโช้คกันเดิมออกก่อนสำหรับตัวโช้คนะครับ ด้านล่างใส่บูทเดิม ด้านบนถอดตัวสีฟ้าแบบนี้ออก มันจะใส่ได้เลย อันนี้ไงผมถอดออกแล้ว นี่นะครับ มันจะกว้างพอดี โอเคเดี๋ยวเรามาใส่ด้านล่างขึ้นมานะครับ
พวกเราจะใส่จากด้าน
ระวัง เบาๆ ใส่ขึ้นมาเลย ชุดล่างนะครับผมก็จะมี แหวนอีแปะเป็นพลาสติก ไว้กันซีลนะครับมันจะมาใส่ไว้ตรงนี้ สองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยร้อยเข้าไป ซึ่งขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมตั้งกล้องให้ดู
ต่อไปขั้นตอนการสุดท้ายแล้วนะครับผมคือการประกอบโช้คกลับนะครับหลังจากเราตัด
เสร็จเรียบร้อย ถึงตูดผมเลย เราอย่าลืม ไอ้นี่เลยโอลิงดำนะครับเขาเรียกแหวนอีแปะดำ ใส่เข้ามาในนี้นะ ฝั่งนี้สองฝั่งเลย โอเค นะ ยกเอาเท้าช่วยยกนะครับ โอเค โอเค ยกสุดแล้วโอ้ยจะลงได้ โอเค ได้ไหม ได้ขึ้น การขันน็อตนะครับผมขันโบ๊ะเขาเรียกโบ๊ะ <laughs> คือขันใช้มือขันให้ตึงตึงสุดแล้วก็ประแจย้ำรอบสองรอบรอบหนึ่งแหละมันจะได้มารอบหนึ่ง ถ้าเป็นน็อตแต่งก็รองด้วยพลาสติกนะครับ สอง สาม เฮ้ยอันนี้ได้อีกนะ สี่ อ่ะได้สี่นะครับเพราะว่า มันไม่แน่นเกินนี้แล้วเพราะว่ามันเป็นบูทเหล็กมันจะค้ำไม่ได้ โอเค อีกได้อีกนะครับผม สำหรับโช้คนะครับผมมันไม่มีซ้ายขวาเพราะว่ามีโลโก้สองฝั่งเลยจะใส่ซ้ายใส่ขวาได้หมดไม่ต้องซีเรียสนะครับผมโดยรวมองค์ประกอบผมว่า fitment ดีดีดีสวยสวยเลย อยากได้เลยแต่งบไม่ถึงหรอก <laughs> ผมว่า ทำ YouTube อีกปีหนึ่งอะได้เลยครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวต่อไปเราจะประกอบเบาะเข้าคืนนะครับเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถไล่น็อตก่อน เดี๋ยวผมไปประกอบกลับคืน นะครับ คือ ถ้าอยากให้สะดวกมากๆนะครับแนะนำเลยให้ถอดไฟลิ่งถอดถังถอดอะไรออกให้หมด มันจะได้ง่ายแต่ผมอะติดขี้เกียจ กับพี่ผมต้องไปวิ่งงานต่อวิ่งกลับต่อผมก็เลยแบบ นี่แหละมันได้ ต่อไปเดี๋ยวผมไปประกอบท่อนะครับจะเป็นจบงานแล้วเดี๋ยวเก็บของ ท่อ สวยมาก เสร็จสมบูรณ์ ติดตั้ง Profender Air ให้กับเวฟ 125 LED 2023 ถึง 2026 โฉมนี้แหละครับ ใส่โช้คตัวเดียวกัน ตัดนิดเดียว ถอดไม่เยอะนะครับผมถ้าเรา ตัดตรงนี้แม่นก็จะล่นเวลาลงมากๆเลยแต่ผมก็ตัดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก แต่ก็ได้อยู่ สนใจจิ้มที่ตะกร้าเอ้ยจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วมีส่วนลดแน่นอนบอกเมีย 2,000 ได้เหมือนพี่เขานะครับผม โอเค ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องครูเรสซิ่งไทยแลนด์นะครับไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย 6 นาที